สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าเป็น แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาฉบับวันเสาร์ที่เจ็ดเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คุณเฉลิมชัยให้ชื่อว่าแพทองธารจะเป็นนายกรัฐมนตรีเกินสามเดือนหรือไม่ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณเฉลิมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ การที่แพทองธารชินวัตร เข้าสู่อำนาจรัฐ ในฐานะนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดคำถามตามมา อย่างเช่นว่านายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ย ไม่ได้มีประสบการณ์ทางการเมืองแล้วจะสามารถบริหารประเทศในฐานะที่เป็นผู้นำฝ่ายบริหารได้จนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้หรือไม่ หรืออย่างคำถามที่ว่าแพทองธารจะแก้ปัญหาความยากจนของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศได้ยังไง ถ้าแก้ได้ แล้วจะแก้ยังไงจะแก้ด้วยสติปัญญาของตนเอง หรือว่าต้องไปยืมมือของคนอื่นเนี่ยมาช่วยแก้ให้ หรือจะใช้การสร้างหนี้สินจำนวนมหาศาลให้กับประเทศมากขึ้นไปอีกโดยอาศัยการกู้เงินและเอาไปแจก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับวิธีการเหล่านี้เนี่ยมันก็คือการเน้นนโยบายประชานิยมเหมือนกับที่ทักษิณชินวัตรเนี่ยเคยทำมาแล้วเป็นประจำนะครับเพราะหวังว่าจะมอมเมาประชาชนที่คิดไม่ทันและไม่ทันคิดเนี่ยมอมเมาให้เสพติดกับการแบมือแล้วก็รอรับเงิน รัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อว่าแพทองธารเนี่ย จะบริหารประเทศอยู่ใต้คำสั่งหรือว่าคำบงการของทักษิณหรือไม่ แล้วคำถามต่อมาก็คือว่าทักษิณเนี่ยจะปล่อยให้แพทองธารเนี่ยทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีโดยที่จะไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่เข้าไปแทรกแซง แล้วก็ไม่เข้าไปสั่งการเนี่ยทักษิณจะปล่อยอย่างนั้นได้เลยครับ อย่าลืมว่าทักษิณเนี่ยต้องเข้าใจระดับสติปัญญาและก็ความสามารถของแพทองธารเป็นอย่างดี เพราะว่าทักษิณเนี่ยประกาศชัดแล้วนะครับว่าทักษิณคือคนที่ครอบครองนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ย ก็มี ดี เอ็น เอ ของทักษิณผู้เป็นพ่อกับพจมานผู้เป็นแม่อยู่ด้วย แต่เอาละครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่แพทองธารจะต้องประสบเนี่ยคือปัญหาเศรษฐกิจของไทยเราที่ไม่ดี แถมแย่อีกต่างหากนะครับประชาชนจำนวนไม่น้อยมีปัญหาหนี้สินรุงรังหนี้สินล้นพ้นตัวและนอกจากนั้นเนี่ยยังต้องเจอกับสภาพการส่งออกของไทยที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ ผู้คนส่วนใหญ่มีกำลังซื้อไม่มากหรอกครับแถมการผลิตในประเทศไทยเนี่ยยังอยู่ในสภาพย่ำแย่อีกต่างหาก เรายังจะต้องมาเผชิญกับปัญหาสารพัดชนิดรุมเร้าอย่างเช่นปัญหาสินค้าจีนล้นทะลักเมืองไทย ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่หลายจังหวัดของภาคเหนือ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบมาถึงจังหวัดในภาคกลางหลายจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ในเมื่อปัญหาต่างๆมันรุมเร้ารัฐบาลมากมายเหลือเกินเนี่ย คำถามก็คือว่าแล้วแพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรีจะแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ยังไง เพราะถ้าหากว่าจะแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันเนี่ยก็คงทำไม่ได้หรอกครับเนื่องจากมันติดขัดในแง่ของความรู้ความสามารถและการขาดประสบการณ์ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่แพทองธารประกาศว่าจะทำ คือการแจกเงินสดยังไงล่ะครับแจกโดยไม่ผ่านระบบที่เรียกว่าดิจิทัลวอลเล็ตแจกให้กับคนที่มีความจำเป็นหรือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งมีอยู่จำนวน สิบสี่ล้านห้าแสนคนย้ำ ว่าแจกเงินสดไปก่อนนะครับ แต่ทีนี้มันก็จะมีคำถามตามมา คือการแจกเงินสดเนี่ยมันจะทำให้นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่พรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงเอาไว้เมื่อปีกลาย แล้วจะบรรลุเป้าหมายหรือเปล่าล่ะครับ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเน้นนักเน้นหนาย้ำนักย้ำหนาว่าจะต้องแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้ได้และต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างรุนแรงเปรียบเหมือนกับการใช้ไฟฟ้าช็อตหัวใจของผู้ป่วยหนักเพื่อให้หัวใจเนี่ยกลับมาทำงานได้ แต่การแจกเงินสดเนี่ย มันคือการที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำตามที่หาเสียงเอาไว้นะครับ แถมยังแจกให้กับคน สี่สิบห้า ล้านคนอย่างที่หาเสียงเอาไว้ไม่ได้อีกต่างหาก ปัญหาใหญ่อีกประการหนึ่งคือการแจกเงินให้กับประชาชนเนี่ยแจกบ่อยๆเข้าจะทำให้ประชาชนบางกลุ่มกลายเป็นคนที่งอมืองอเท้าแล้วก็เฝ้ารอรับเงินแจกจากรัฐบาลจนไม่คิดที่จะตั้งอกตั้งใจทำมาหากิน ซึ่งอันที่จริงเนี่ยเงินที่รัฐบาลนำมาแจกเนี่ย คนส่วนหนึ่งเข้าใจว่าเป็นเงินของรัฐบาลซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ทุกวันนี้สังคมไทยเรามีหนี้เสียอยู่ คิดเป็นปริมาณหนึ่งล้านสองแสนล้านบาท แล้วก็ยังมีหนี้ที่กำลังจะกลายเป็นหนี้เสียอีกประมาณห้าแสนล้านบาท นี่คือความจริงที่แพทองธารเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับ คำถามก็คือว่าแล้วแพทองธารจะแก้ปัญหาหนี้ยังไง ในขณะที่ความจริงอีกประการหนึ่งก็คือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยทยอยกันปิดตัวลงไปแล้วประมาณ หนึ่งพันสามร้อย โรงด้วยกัน ในช่วงระยะเวลาเพียงหนึ่งปีเท่านั้นเองนะครับ นั่นหมายความว่าจะมีคนตกงานเพิ่มมากขึ้น และยังมีปัญหาเรื่องทุนจีนเข้ามายึดที่ทำกินแล้วก็กิจการต่างๆในประเทศไทยอีกเป็นจำนวนมาก นี่เป็นเรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่ที่แพทองธารจะต้องแก้ปัญหาให้ได้เพราะถ้าหากปล่อยเอาไว้เนี่ยก็หมายความว่าคนไทยเป็นจำนวนมากจะไม่มีอาชีพนะครับพอไม่มีอาชีพก็ไม่มีเงินสำหรับการดำรงชีวิตนี่ยังไม่ได้กล่าวถึงปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่ขัดแย้งกันอยู่หลายจุดบนโลกใบนี้แล้วก็ยังมีปัญหาสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมปัญหาโลกเดือดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ปัญหา ทางเศรษฐกิจที่ต้องเรียกว่าหนักหนาสาหัสและก็กำลังรุมเร้าแพทองธารและคณะรัฐมนตรีอยู่ แต่อย่าลืมนะครับมันยังมีปัญหาด้านจริยธรรมส่วนตัวของแพทองธารอีกเยอะแยะมากมายที่ถูกสังคมเนี่ยตั้งคำถามขึ้นมา ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสิ่งที่ทำให้สังคมเนี่ยคาดการณ์ว่าสุดท้ายแล้วแพทองธารอาจจะอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่เกินสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็คือปีนี้แหละครับ